สวัสดีค่ะ อันนี้ก็เป็นภาพรวมที่ไปกินร้าน ยี่สิบห้าก๋วยเตี๋ยวเรือเฉี่ยวหนานเหมินนะคะ ซึ่งร้านนี้เป็นร้านไทยที่ไปกินบ่อยมากค่ะ แต่ก็ไม่ใช่ภาพทุกครั้งที่ไปกินนะคะ เพราะว่าต้องลบออกจากโทรศัพท์ค่ะ มันบรรจุไม่ได้ค่ะ ร้านนี้ก็อร่อยทุกเมนูนะคะ ทุกคนรสชาติจัดจ้านแซ่บมากเหมือนกินอยู่ไทยเลยค่ะ ที่นันจังชอบไปกินร้านนี้เพราะว่ามันเดินทางสะดวกสบายค่ะ ไม่ใช่ว่าร้านอื่นไม่อร่อยนะคะ ทุกคนแต่ว่า ร้านอื่นอาจจะเดินทางลำบาก นันจังก็เลยเลือกที่จะมากินร้านนี้ค่ะ อีกอย่างแฟนคนไต้หวันเขาก็ชอบรสชาติของอาหารร้านนี้ อันนี้ก็เป็นภาพครอบครัวที่มากินกันพร้อมหน้าพร้อมตานะคะ ทุกคนเชื่อไหมคะอาหารเต็มโต๊ะขนาดนี้ นี่ขนาดยังมาไม่ครบนะคะ หมดไปแค่ สามพัน กว่าบาทเองค่ะสำหรับในไต้หวันแล้วก็ถือว่าราคาไม่แพงค่ะทุกคน ทุกคนดูหน้าตาของอาหารเขานะคะ ก็คือรสชาติจัดจ้านเหมือนเหมือนกินอยู่ไทยเลยค่ะทุกคน แต่ถ้าใครที่ไม่กินเผ็ดก็สามารถบอกเขาได้นะคะ เขาก็จะทำรสชาติอ่อนลงมาให้ เขาก็จะถามเรา เผ็ดน้อย เผ็ดกลาง หรือไม่เผ็ด หรือเผ็ดมากอะไรประมาณนี้นะคะ แต่สำหรับนันจังเผ็ดน้อยของเขานี่ก็คือเผ็ดแล้วค่ะ แต่อันนี้พอดีกินหลายคนก็ต้องเอาคนหมู่มากนะคะ อาหารของเราก็มาหมดแล้วนะคะ ภาพนี้ก็คือจัดเต็มมากค่ะ สั่งเยอะเกินไปห้าคนกินไม่หมดเลยค่ะทุกคนจะห่อกลับบ้านก็กระไรอยู่มันไม่เหมือนร้านของคนไต้หวันนะคะ ถ้าเรากินไม่หมดเขาก็จะถามเราว่าห่อกลับบ้านหรือเปล่า แต่อันนี้มันเป็นร้านไทยก็ ไม่กล้าค่ะ ไม่กล้าที่จะบอกให้เขาห่อให้ กลัวเขาว่างก เขาว่าขี้เหนียวอะไรประมาณนี้ อันนี้คิดไปเองนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นภาพที่พาแฟนคนไต้หวันไปกินแรกๆค่ะ ให้เขาลองชิม กลัวเขากินไม่ได้ แต่สรุปก็คือกินได้ค่ะ กินได้ทุกอย่างค่ะอันนี้ก็คือนันจังกำลังสอนให้เขาปั้นข้าวเหนียวแล้วก็กินกับส้มตำสรุปคือไม่ได้เอาเส้นส้มตำไปด้วยนะคะ จิ้มแต่ น้ำส้มตำค่ะ อันนี้ก็คือภาพความประทับใจที่ถ่ายรูปไว้นะคะ เพราะว่ากินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากัน นานๆจะได้กินพร้อมหน้าพร้อมตากันค่ะ เพราะว่าว่างไม่พร้อมกันค่ะทุกคนในต่างแดนนี่เวลากินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันนี่ ถือเป็นอะไรที่ยากมากนะคะแต่ว่ามาแบบนี้ก็คือถ่ายรูปความประทับใจไว้หน่อยค่ะ เมื่อกี้ก็กุ้งแช่น้ำปลานี้คอหมูย่างแล้วก็ส้มตำปูปลาร้านะคะ รสเด็ดมากค่ะ ก็คืออร่อยทุกเมนูค่ะสำหรับนันจัง อันนี้คือถ่ายรูปความประทับใจไว้นะคะ คอหมูย่างเขาก็คือย่างได้อร่อยมากค่ะ ส้มตำจัดจ้าน เนี่ยค่ะ กุ้งแช่น้ำปลาอีกรอบนึง เพราะว่าไปกินหลายรอบนะคะ อันนี้ก็ ภาพที่ไปกันพร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัว อันนี้ยำปลาหมึกก็คืออร่อยมาก คอหมูย่างอีกแล้วนะคะ อันนี้ก็คือยำทะเลค่ะ โอ้ยอร่อย อันนี้ก็เป็นลูกชิ้นเขานะคะ ลูกชิ้นย่างอร่อยมากค่ะ น้ำจิ้ม น้ำจิ้มก็ถือว่าอร่อย อันนี้ก็ไปกับแฟนครั้งแรกนะคะ ก็คือกินหมดทุกอย่างค่ะ แทบไม่เหลือเลยค่ะ